สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเบลอภาพแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องโหลดแอปนะ เพราะว่าเราจะใช้ตัว photo ของ Google นะครับ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกให้เราแตะที่โฟลเดอร์ของ Google นะครับ จากนั้นให้เราคลิกแอป photo นะครับ ให้เราเลือกภาพที่เราต้องการเบลอนะครับ เมื่อเลือกได้แล้วให้เราเลือกคำว่าแก้ไขนะครับ เมื่อเรารอสักครู่หนึ่งระบบมันก็จะขึ้นตัวให้เราเลือกนะครับ แล้วก็ให้เราแตะที่ภาพบุคคลนะครับ จากนั้นระบบก็จะทำการเบลอภาพให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลย เราก็สามารถที่จะได้ภาพที่เบลอข้างหลังเนี่ยนะนำไปใช้งานได้นะ จากนั้นก็ทำการบันทึกนะครับ เพื่อนำภาพไปใช้นะครับ ครับ วันนี้ผมก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการใช้ photo นะครับ ซึ่งเป็นแอปของ Google นะครับ ก็สำหรับในส่วนของแอป photo นะครับ ยังทำอะไรได้อีกเยอะนะครับ ซึ่งสามารถที่จะทดลองทำไปในนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแอปที่ฟรีแล้วก็มีลูกเล่นให้เราเยอะนะครับ ส่วนวันหลังผมจะมาแนะนำในส่วนต่อนะครับ ต่อขยายออกไปอีกนะครับ วันนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ